ความคืบหน้ากรณีที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์นำตัวครูพละศึกษาโรงเรียนแห่งหนึ่งไปขออำนาจศาลฝากขัง โดยแจ้งข้อกล่าวหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ขู่เข็นด้วยประการใดๆ โดยเป็นสิทธิ์ที่อยู่ในการควบคุมดูแลนะคะ พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารโดยเจ้าหน้าที่ได้คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ เนื่องจากเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ในเบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธ ไม่ยอมที่จะพูดหรือให้ข้อมูลใดๆค่ะ ยืนยันแต่เพียงว่าไม่ได้วางยาเด็กนักเรียน มีรายงานว่าผู้ต้องหาไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ เนื่องจากศาลให้นำหลักประกันมาวางมีมูลค่าตีประกัน สองแสน บาท แต่ไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์หรือเงินสดมาจึงไม่สามารถประกันตัวได้ ถูกนำตัวเข้าฝากขังที่เรือนจำเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับทีมสหวิชาชีพไปให้กำลังใจและสอบถามข้อมูลจากเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพจิตใจตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าถูกครูกระทำอนาจารจริง ขณะที่นางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนายกอบจ.กาฬสินธุ์เปิดเผยว่าครูที่ตกเป็นผู้ต้องหาในเวลานี้นะคะ เป็นครูตำแหน่งพนักงานจ้างเฉพาะกิจของโรงเรียนในสังกัดอบจ.ค่ะ เข้ามาทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นอบจ.ในฐานะต้นสังกัดก็เตรียมจะนำเรื่องเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการกลางข้าราชการส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ที่ประชุมได้พิจารณาให้ครูคนดังกล่าวออกจากราชการและหากผลการตรวจสอบพบความผิดจริง อบจ.จะลงโทษอย่างเด็ดขาดและเลิกจ้างเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างค่ะ